หลายเดือนที่แล้วเจมส์ทำคนหงุดหงิดเมื่อเจมส์บอกว่าเจมส์ไม่เชื่อในสวรรค์และนรก สิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้หงุดหงิดนั่นก็คือ ถ้าเกิดสวรรค์กับนรกไม่มีอยู่จริงเพราะว่าเกิดคนชั่วตายไปเนี่ยเพราะว่าเขาจะไม่ถูกลงโทษใช่ไหม ถูกต้องไม่เขาจะไม่ถูกลงโทษงั้นความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน คน atheist คิดว่าสิ่งนี้แฟร์แล้วเหรอจักรวาลไม่แคร์เกี่ยวกับความยุติธรรมหรือความแฟร์มันเป็นคอนเซปต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อดูแลสังคมตัวเอง ถ้าคุณไม่เชื่อว่าจักรวาลไม่แคร์เกี่ยวกับความยุติธรรม ลองไปถามไดโนเสาร์สิมันเป็นยังไงบ้าง หรือว่านกโดโด หรือชาวมายัน หรือมนุษย์สายพันธุ์อื่นที่เคยอยู่ร่วมกับบรรพบุรุษเรา นี่คือเหตุผลที่มันสำคัญมากอย่างน้อยสำหรับ atheist คนนี้ ว่าเวลาคนทำชั่วถูกจับได้นั้นเขาถูกลงโทษจริง แล้วถูกลงโทษทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมเจไม่ชอบเวลาคนบางคนพูดว่า ช่างหัวมันสักวันเดี๋ยวกรรมจะตามมันทันเอง ไหนกรรม พิสูจน์ได้ไหมการันตีได้ไหมว่ามันจะมา และสวรรค์และนรกด้วย เขาข้อพิสูจน์ได้ไหมว่ามันมีอยู่จริง แต่กฎหมายนี่สิ การทำโทษนี่สิ คุกนี่สิ มีอยู่จริง การันตีแทนที่จะมานั่งภาวนาว่าตอนคนร้ายจากโลกนี้ไปแล้วเขาจะได้ไปชดใช้กรรมหรือเปล่าเจ้ามันดีกว่าเกิดเราทำหน้าที่ของประชาชนแล้วคอยกดดันระบบความยุติธรรมของสังคมเรา ให้ใช้กฎหมายเพื่อดูแลประชาชนให้ถูกต้อง ถ้าเราปล่อยให้คนเลวลอยนวลและให้ไปชดใช้กรรมหลังจากเขาตายไปแล้ว คนเดียวที่ต้องชดใช้กรรมจริงๆ ก็คือประชาชนอย่างพวกเราและสังคมพวกเรานี่เอง กับการต้องมานั่งรับมือกับสังคมที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชันเรายังก็ทำพาสต้าครีมเห็ดที่ใส่แต่เห็ดชิเมจิอย่างเดียว อืมอร่อยดี